สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ ประจำวันที่ 24 มิถุนายน 65 เนาะ ตัวเด่นก็คือ 9 กับ 2 ตัวรองก็คือ 6 กับ 8 นะคะ 9 ก็ 91 92 96 98 เนาะ 2 ก็ 21 22 26 28 29 61 62 65 66 68 81 82 86 89 3 ตัวก็ 192 982 196 891 เนาะ จับคู่ตรงนี้ก็ได้นี่ 692 928 268 เด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ เน้นรูดตัวเด่นเอาเด้อ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้นะคะ เน้นรูดเอานะ เด่น 9 กับ 2 นะคะ ต่อไปลาวสามัคคี VIP ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 ตัวรองก็คือ 6 กับ 9 นะคะ 4 ก็ 4 1 4 2 4 6 4 7 4 9 7 1 7 2 7 4 7 5 7 6 7 9 6 ก็ 6 2 6 4 6 8 6 9 9 1 9 2 9 4 9 6 9 7 4 7 2 7 4 9 7 9 6 6 9 1 8 6 1 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ถ้าจะจับคู่ก็จับตรงนี้เด้อ 4 6 6 4 4 7 7 4 6 9 9 6 ก็เอาของเรา VIP มารวมกันซื้อก็ได้เด้อ เลขมันอันไหนที่มันตรงกันน่ะเนาะ มันต่างกันแค่ 4 กับ 7 เด้อ ก็เอา 792 768 อย่างนี้ก็ได้นะ 476 เอาไปซื้อได้เลย เอา 3 ตัวขึ้นไปซื้อนะ มันชอบสลับกันนะ เมื่อวานนี้ลาวเฉพาะกิจมาเข้าลาว VIP เต็มๆเลย สำหรับวันนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง 5 แนวทางนะคะ ทั้งลาวพัฒนา ลาวสามัคคี ลาว VIP สามัคคี VIP เนาะ ลาวเฉพาะกิจ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆเน้อ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ช่องวุ้นเส้นพารวยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ